สวัสดีครับ วันศุกร์ที่ธันวาคม หกสิบเจ็ด นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ของสงครามนั้น ทั้งฮามาส ฮิซบอลเลาะห์กับอิสราเอล หรือแม้แต่ยูเครนกับรัสเซียที่โจมตียึดดินแดนขึ้นไปเรื่อยๆนั้น ก็รอวันที่ทรัมป์เข้ามา ยี่สิบ มกราโจไบเดนอีก สองอาทิตย์ก็จะจบสิ้นในสิ้นปีนี้และทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าที่ปรึกษาเจสเซอร์แวนจะพูดยังไง และบอกให้โดนัลด์ทรัมป์ในการที่จะขึ้นมาต้องใช้งบประมาณทหารในการผลิตอาวุธ ทุกๆ ปีไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ล้านเหรียญเพื่อจะต่อกรกับจีนถ้าเกิดสงครามขึ้นมา ไม่นั้นอเมริกาแพ้ประเทศจีนแน่นอน ด้วยกำลังทหารที่จีนมีมากกว่าถึง สอง สิบ เท่า เพราะ สอง ยี่สิบ ล้านคนของจีนทหารนั้นมากมายและมีอาวุธสงครามเยอะไปหมด ถึงแม้จะสกัดกั้นจีน จีนก็เข้าถึงแม้จะยิงจรวดไปอวกาศ ชิป supply chain ต่างๆ นี่คือภาพ monitor ของ Macro Outlook นะครับ ฉะนั้นเรากลับมาดูให้ดีนะครับ เรื่องของ Macro การค้าการเงินที่ทุกคนกำลังรอดูนโยบายทรัมป์หลัง ยี่สิบ มกราแล้วจะทำจริงจังหรือไม่ ในการปรับขึ้นภาษี สิบ ยี่สิบ และของจีนขึ้นไป หกสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ และประเทศที่เป็นคู่แข่งทางขาดดุลการค้า แม้แต่เม็กซิโกกับแคนาดาจะเจอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐจีนจีนนั้นเจออยู่แล้วในเรื่องของ อี วี car หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นจะมีมากไปกว่านี้แล้วยุคของโจไบเดนในเรื่องประกาศ CHIPS Act ออกมาและเริ่มประกาศใช้จริงจัง จีนก็ตอบโต้โดยสั่งให้บริษัทจีนทั้งหมด ไม่ให้สั่งซื้อชิปจาก สี่ บริษัทของอเมริกา และไม่ให้ส่งสารแร่ไปที่อเมริกาตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเลย commerce นะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ปี หกสิบเอ็ด ถึง หกสิบห้า อเมริกาไม่ได้ผลิตแร่คลอไรด์เอง ต้องสั่งซื้อจากจีนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จีนก็ไม่ส่งให้ ซึ่งสารนี้ใช้ประกอบกับอาวุธสงครามในการไฮเทคต่างๆ ฉะนั้นสงครามการค้ารอบนี้สนุกแน่นะครับ เราต้องดูให้ดีนะครับ asset allocation ให้ดี เพราะเงิน globalize นั้นแน่นอนครับ มาเอเชียเหนืออาเซียน แล้วก็เอเชียใต้คือ Southeast Asia อาเซียนทั้งหมด เอเชียกับอาเซียน อาเซียนนั้นไทยพี่ยิ่งใหญ่ และตั้งแต่เจสซี่หวงมาตั้งแต่วันที่สาม แล้วก็สี่ ห้าที่ไปพูดที่ One Bangkok ในวันที่สี่ ทุกคนก็ไปแม้แต่นายกอดีตนายกทักษิณก็ไปนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์เสี่ยเจริญเก้าคุณสาโรจน์ก็ไป การเซ็นสัญญาคู่ขนานกับไทยและสร้างให้ไทยเป็นเซมิคอนดักเตอร์ เอ ไอ เป็นศูนย์กลางของอาเซียน เป็นผู้ยิ่งใหญ่ใน top five เป็นที่หนึ่งของอาเซียนนั้นชัดเจนนะครับ เรื่อง Data Center Cloud Center ที่ Google Amazon Apple มากันหมดและ Intel แม้แต่ไต้หวันนะครับ ที เอส เอ็ม ซี ก็มาตั้งฐานผลิตในโซน อี อี ซี เรื่องของชิป Supply Chain ที่จะป้อนอุตสาหกรรมให้กับ NVIDIA NVIDIA ต้องการลงทุนมากมายมหาศาลยักษ์ใหญ่นั้นมาที่โซน อี อี ซี แน่นอนนะครับ กลับมาการเก็บสะสมหุ้นรอบสุดท้ายก่อนสิ้นปีและเริ่มต้นปีใหม่ปีหน้านะครับ เฟดยังไงซะจะปรับดอกเบี้ยค่อยเป็นค่อยไปในสิ้นเดือนนี้ กลางเดือนนี้แหละครับ อาจจะเห็นลดลงมา ศูนย์จุดสองห้า หรือไม่ แต่ปีหน้าเดือนกุมภาคงจะต้องมีลดและยังต่ำๆลดไม่ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า สูงสุด ศูนย์จุดเจ็ดห้า ที่เฟดออกมาพูดแล้ว ของประเทศไทยก็คงเช่นเดียวกันลดในปีหน้า เช่นเดียวกัน กลับมาดู asset allocation ชัดเจนแล้วครับ ทุกคนต้องพุ่งลงลงทุนก่อนสิ้นปีนี้ sector ใหญ่ๆ แน่นอนครับ banking แล้วก็กลุ่มของสิ่งที่ต้องใช้นะครับ คือพลังน้ำกับพลังไฟฟ้าที่ในโซน อี อี ซี ที่ทุกคนโถมเข้ามาผลิตทั้งอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี เพราะรัฐบาลนี้ได้ออกกฎเกณฑ์ใหม่สำหรับอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า และชิป supply chain ใน ห้า ปีข้างหน้า ห้าแสนล้านนะครับสำหรับมอนิเตอร์ที่ บี โอ ไอ ให้เจนชัดเจนทุกคนพุ่งเป้ามาลงทุนชิป เอ ไอ ทั้งนั้นไม่ซื้อได้ยังไงครับ ต้องซื้อให้ดีนะครับสำหรับ Delta เป็น เอ ไอ Qualcomm บริษัทไต้หวัน ที เอส เอ็ม ซี เข้ามา Qualcomm เข้ามาทุกคนเข้ามาหมด เป็นฐานผลิตให้กับประเทศไทย ในการผลิตส่งออกทั้งอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า และมอนิเตอร์ของ พี ซี Board เอ ไอ เราจะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนทั้งหมด เลือกลงทุนให้ดีครับ All time high แน่นอนและรายได้จะ jump ขึ้นมาเหมือนกับที่หุ้นในอเมริกานวัตกรรม jump ขึ้นตลอดเวลาและ take all time high ตลอดในเจ็ดนางฟ้า ในประเทศไทยก็เช่นเดียวกันครับสองตัวโดดเด่นก็คือเดลต้ากับแคลคอมแคลคอมบริษัทแม่ซื้อคือ หมื่นห้าพัน ล้านเดลต้าก็ซื้อขณะเดียวกัน Microsoft share buyback ทุกคน share buyback แม้แต่ Apple จะต่อกรกับสู้กับหัวเว่ยสู้กับของ Elon Musk ในเรื่องของ mobile ซึ่งก็ใช้เวลา สี่ ปีที่อยู่ภายใต้ของรัฐบาลโจของโดนัลด์ทรัมป์ชัดเจนเกื้อหนุนทุกอย่างในเรื่องของ CHIPS Act เอยจะต้องเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น เพื่อ ทุนหนุนธุรกิจของชิป supply chain ที่ขาดแคลนพุ่งเป้าเลยครับ นี่คือต้องการ demand สูงมาก ฉะนั้น banking เก็บสะสมให้ดีนะครับ ชอบแบงก์ตัวไหนซื้อเข้าไปแต่ดู เอส ซี บี ให้ดีขณะเดียวกันแน่นอนครับกลุ่มของ Data Center Cloud Center ก็คือ Advance กับ True True ก็ร่วมกับสยาม เอ ไอ สยาม เอ ไอ เป็นตัวแทน เอ ไอ ที่เจสันหวงและทุกๆคนร่วมลงทุนด้วยทั้งนั้น ไทยจะเป็นแม่แบบของ เอ ไอ แถบนี้ทั้งหมดไม่ซื้อได้ยังไงล่ะครับ เก็บหุ้นให้ดีไม่ต้องลังเลนะครับสำหรับ Delta กับ Qualcomm โดยเฉพาะ Qualcomm ถูกมากและต้นทุนจะวิ่งเหมือน NVIDIA ในเมื่อ ห้า ปีที่แล้วจาก ห้า เหรียญมาถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญคือปัจจุบันคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญเข้าไปแล้ว all time high แน่นอน ทั้ง Microsoft ทั้ง Apple Mobile เหล่านี้ทั้งหมดที่มีความต้องการสูงมากในธุรกิจการแข่งขันเรื่องชิป supply chain Data Center Cloud Center พี ซี Board เอ ไอ แน่นอนแล็ปท็อป เอ ไอ ทุกคนซื้อทั้งนั้น take ให้ดีนะครับ จับจังหวะซื้อแล้วก็กลุ่มที่จะได้ประโยชน์ก็คือ ซี พี โอ ซี อาร์ ซี เรื่อง consumption consumer เช่นเดียวกัน ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจแล้วก็ globalize จีนนั้นจะธุรกิจยังอ่อนแอแต่ทุ่มงบมหาศาลในการ cut และทำให้เงินอ่อนแอมากที่สุดในอาเซียนของหยวนกับ currency ดอลลาร์นั้น ไม่ต้องแปลกใจครับ เลือกการลงทุนจากนี้เป็นต้นไป ฉะนั้นสิ่งที่ต้องการคือต้นน้ำและกาแฟไฟฟ้าทั้งหมดก็คือเกา E อี เอ นั้นต้อง ปรับปรุงใหม่ ขณะเดียวกันเก้า จี พี เอส ซี บี กีมก็ต้องมีความต้องการสูงมาก แล้วก็น้ำนี่สำคัญที่สุดสำหรับธุรกิจ เอ ไอ ชิปทั้งหมด เลือกการลงทุนจากนี้เป็นต้นไปให้ดีมากที่สุด แล้วก็กลุ่มของ Cloud Center และกลุ่มของ Healthcare บี เอช กับ บี ดี เอ็ม เอส เช่นเดียวกัน เลือกการลงทุน พันห้าร้อย ทะลุสิ้นปีอยู่แล้ว และกลางปีหน้าเป็นอย่างต่ำๆทะลุไป พันหกร้อย ทดสอบ พันหกร้อยห้าสิบ จุด ภาพรวมทุกคน diversify มาอาเซียน แล้วมาใน Southeast Asia ไทย ไทยเป็นเบอร์หนึ่งจำไว้นะครับ ตลอด ห้า ปี เรื่องของ Data Center Cloud Center แล้วก็ของชิป เอ ไอ สยาม เอ ไอ จะเป็นตัวโดดเด่น รัฐบาลไหนมาก็ต้องทำให้ดีที่สุดสำหรับ เอ ไอ Chip Supply Chain ทั้งหมด เลือกการลงทุนครับ เจอกันแน่นอนครับ เทรนด์ดอกเบี้ยลง หุ้นขึ้น ทุกคน short bond เข้า Equity แล้วก็เข้า Gold Gold ยังไงทะลุ สามพัน เหรียญในกลางปีหน้าเป็นต้นไปเป็นอย่างต่ำ เลือกการลงทุนครับ สวัสดีครับ